กินอายแบบนี้หรือว่า
ข้างขึ้นที่สาม
ชิเร็ว
ลิวกา
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
ข้างขึ้นงั้นเหรอ
แจ้งทุกหน่วยให้หนีแล้วเข้าต้องถอยแล้วเดี๋ยวนี้
ในเมื่อรุ่นพี่บอกให้หนีก็ต้องหนีแล้ว
ไปเร็วเข้า
คุณคนนั้นน่ะเป็นอะไรไหมครับ
ข้างขึ้นที่แปด
<laughs> กำลังรออยู่เลยละนะ ผู้มนุษย์ผู้โง่เขลาทั้งหลาย
รีบหนีเร็ว อสูรอย่างพวกแกคิดอะไรกันแน่
แกไม่จำเป็นต้องรู้หรอก
อย่าได้คิดจะตามเด็กพวกนั้นไปเชียวนะ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม นี่แกคงต้องโดนสั่งสอนซะหน่อยแล้วล่ะนะ อ่ะ
แก
เข้ามาสิจ๊ะหนุ่มน้อย
อย่า
น้อยแน่ แก บังอาจ แกตายดีแน่ ย่า
เออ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 
เฮ้ ฉันเป็นดวงตาที่งดงามไม่เบาเลยนะ
เอ อเออเออเออ เออ
ให้ตายสิ รุ่งสางแล้วเหรอเนี่ย
เออ เออ เออ
ถือว่าแกโชคดีไปนะ